สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมทางช่องยายไพศรี Channel เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่าคือเดิมทางช่องยายไพศรี Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้ นำแนวทางเลขเด็ดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะเป็นจังไดเนาะจ้ะไปเที่ยวปีใหม่ ม่วนบ่เนาะจ้ะผู้ใดกลับมาทำงานคือเก่าก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งไปฟังแนวทางก็ ฝากกดติดตามช่องยายไพศรี Channel เด้อจ้ะกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งแนวทางเลยอันแรกเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แอดไก่ทองเนาะจ้ะเนาะแอดไก่ตัว ตัวเดียวล่างแอดไก่ทองว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็ให้เก้ามาเนาะจ้ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้แปดมาก็ผิดเนาะจ้ะมันขึ้นบน แล้วก็ ตัวเดียวบนไก่ทองว่าซั่นจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ หนึ่งมามันลงล่างเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นให้สามมาเนาะจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ สิบเจ็ดมกราว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาสามตัวมีสองสามหก สองสามเจ็ดกันสองสามเก้าสองตัวเพิ่นก็ให้มาสามสองสามหก สามเจ็ดและสามเก้าว่าซั่นจ้ะ ต่อไปเลยเนาะจ้ะเลขปลดนี่สิบเจ็ดมกราเนาะจ้ะสามตัวบนเพิ่นก็ให้มา เก้าสี่สี่เก้าหกสาม สองตัวล่างเพิ่นก็ให้มาห้าศูนย์ห้าสามเก้าหกโชคดีเฮงๆเด้อจ้ะเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาอยู่เนาะจ้ะเนาะแปดสองว่าซั่นจ้ะ ต่อไปเลยเนาะจ้ะอันนี้เลขการ์ตูนการ์ตูนว่าซั่นหวยไทยรัฐบาลสิบเจ็ดมกรา คู่บนว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็ให้สามแปดแปดสาม สามตัวก็ให้สามสามแปดแปดแปดสามเนาะจ้ะนะ ก็มีหนึ่งสามแปดศูนย์สองแปดศูนย์สองหนึ่งว่าซั่นจ้ะ ต่อไปเลยเนาะจ้ะอันนี้สรุปเลขสรุปงวดที่แล้วเพิ่นก็ ให้เข้าสองตัวล่างเนาะจ้ะเนาะหนึ่งเก้าว่าซั่นงวดนี้สรุปเพิ่นก็ให้มาห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าสองตัวเพิ่นก็ให้มาเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเนาะจ้ะเนาะ ล่างเพิ่นก็ให้มาสามแปดเนาะจ้ะเนาะบนล่างสามเจ็ดแปดเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะคนกำแพงเพชรเนาะจ้ะ ต่อไปเลยเนาะจ้ะอันนี้ เจ พี ว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ หลุดเนาะจ้ะเนาะงวดนี้ก็ตามต่อจ้ะ ก็มีเก้าเก้าแปด เก้าสามแปดเนาะจ้ะเนาะเลขสามตัวเพิ่น อันนี้เงินไหลมาว่าซั่นจ้ะเลขวิ่งเงินไหลมาบนว่าซั่น งวดที่แล้วก็เข้าหกเนาะจ้ะเนาะให้หนึ่งกับหกงวดนี้เพิ่นก็ให้สามกับแปดเนาะจ้ะเนาะ สูตรบนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า อันนี้สองตัวบนว่าซั่นเพิ่นว่า เด่นบนมาสองตัวมาตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะงวดที่แล้วให้หกกับเจ็ดก็เข้าหกงวดนี้ให้เจ็ดกับแปดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เด่นล่างสองตัวว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาแปดกับเก้าว่าซั่นจ้ะแอดไก่ทองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเขยเหนือเนาะจ้ะเนาะชุด เด่นล่าง เพิ่นว่า มีหนึ่งมีสามมีสี่มีเก้า มันก็เก้าสี่สามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สามตัวบน มันก็มี หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้ะเพิ่นเด่น หนึ่งเนาะจ้ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาหกสองสี่หกสองเจ็ดหกสองแปดเนาะจ้ะเนาะ ก็ เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องมักตัวใดก็ว่ากันไปอันนี้ เด่นบนว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็มามีเจ็ดกับเก้าเนาะจ้ะเนาะ อัน ว่ามักตัวใดก็ว่าเอาเนาะจ้ะพิจารณาเบิ่งเอายายไพศรีก็มีข้อมูลแนวทางมาให้เบิ่งเป็นมาให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อจ้ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายไพศรีนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ ก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะผู้ใดลงมาทำงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะจ้ะเนาะ ยายไพศรีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า